นายสมคิด ศิริจันทร์ ตำแหน่งครูชำนาญการ โรงเรียนบ้านอะลาง เกิดวันที่ ยี่สิบเจ็ด มีนาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสาม สมรสกับนางสมศรีศิริจันทร์ มีบุตรธิดาสองคน หนึ่ง นายอิทธิศักดิ์ศิริจันทร์ สอง นางสาวพิมลทยาศิริจันทร์ ที่อยู่ปัจจุบัน บ้านเลขที่ เจ็ดสิบสี่ บ้านหนองเมย หมู่ที่สาม ตำบลสำโรง อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ ประวัติการศึกษา ระดับประถมศึกษาปีที่หนึ่งถึงสี่ โรงเรียนวัดบ้านสะพู ประถมศึกษาปีที่ห้าถึงเจ็ด โรงเรียนอุทุมพรพิสัย ระดับมัธยมศึกษาปีที่หนึ่งถึงห้า โรงเรียนกำแพง ระดับอุดมศึกษา ประกาศนียบัตรวิชาชีพชั้นสูง วิทยาเขตเกษตรสุรินทร์ ปริญญาตรี ครุศาสตร์บัณฑิตมหาวิทยาลัยสุโขทัยธรรมาธิราช ประวัติการรับราชการ วันที่ สาม พฤษภาคม พุทธศักราช สองพันห้าร้อยยี่สิบห้า บรรจุรับราชการตำแหน่งครูสอง โรงเรียนบ้านสามขา อำเภออุทุมพรพิสัย จังหวัดศรีสะเกษ วันที่ หนึ่ง เมษายน พุทธศักราช สองพันห้าร้อยสามสิบเอ็ด ย้ายสับเปลี่ยนตำแหน่งมาที่โรงเรียนบ้านอะลาง ในตำแหน่งอาจารย์หนึ่ง ระดับสาม ปัจจุบันดำรงตำแหน่งครูชำนาญการจนเกษียณอายุราชการ รวมเวลารับราชการ สามสิบแปด ปี สี่ เดือน ผลงานที่ภาคภูมิใจ ได้รับรางวัลครูผู้สอนนักเรียนเข้าร่วมการแข่งขันทักษะวิชาการ กวีเยาวชนคนรุ่นใหม่ระดับชาติ ได้รับรางวัลเหรียญทองแดง ในงานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนระดับชาติ ครั้งที่ หกสิบเก้า เมื่อปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ที่ผ่านมา คติประจำใจในการทำงาน ทำงานในหน้าที่ งานที่ได้รับมอบหมายเต็มที่ เต็มความสามารถ ไม่เลือกงาน สิ่งที่อยากฝาก ฮักกันไว้ แพงกันไว้ ดีกว่าซังกันพี่น้องเอ้ย
ปาเจราจาริยาโหนติ คุณุตรานุสาสกา ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาจารึกพระคุณสูงค่า ผู้นำวิชามาให้ เป็นศิษย์มีครูจึงยืนสู้อย่างผู้มีชัยคุณครูชี้นำทางใจ จึงทำให้ศิษย์มีวันนี้ภาพครูแสนดี ยังติดตรึงที่ดวงใจ เป็นคนผู้มีแต่ให้ มีใจสู้งานเต็มที่ รักศิษย์ทุกคนไม่เคยบ่นจนหรือมั่งมี จับชอบเขียนคุณความดี จับมือชี้คุณธรรม ครูทำงานหนัก แต่ก็รักศักดิ์ศรี พอใจสิ่งที่ตนมีเป็นพิมพ์ดีให้ลูกศิษย์จำทุกเส้นทางสู้ศิษย์ยึดครูนั้นเป็นผู้นำคำสอนทุกอย่างจดจำทุกการกระทำเรียนรู้ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ ปากกาหัวใจ เขียนชื่อครูไว้บูชาบันทึกความดีสูงค่า นำมาเป็นแนวทางสู้ สังคมวุ่นวายขอส่งใจมายืนข้างครูครูยังสังคมจึงอยู่ศิษย์เชิดชูครูในดวงใจ